วันนี้เราจะมารีวิว Minecraft 0.17.1 ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ของแท้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอมาแล้วนะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ มันเป็นของจริง นี่เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้าง เว็บใหม่กันนะครับนะ ทำยังไงวะ นี่ครับนี่ก็สร้างมาได้แล้ว นี่ครับ ได้ลูกตา ลูกตา โอ้ย โอ้ย ดีใจ โอ้ย จะวาร์ปได้ไหมเนี่ย นี่ครับ วาร์ป วาร์ป โอ้ย สุดยอดมาก โอ้ย นี่ครับ ของจริงครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองสร้างประตู Ender Dragon กันก่อนนะครับ หนึ่ง ขอตัดคลิปไปแป๊บนึง นี่ครับได้แล้วนะ ประตู Ender Dragon ผมจะไม่เข้าไปหรอกนะครับ นี่แล้วก็มาดูอีกอย่าง ชูก้าครับ เดี๋ยวผมจะสอน และปีกครับ ปีกใส่ได้ของจริงครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดู ปีกของจริงครับ ปีกเป็นของจริงครับ นี่ครับ อุ้ยโทษทีครับ เอ้า ทำไมวะ เอาอีกแล้ว ขอโทษนะ ขอโทษนะครับ ขออนุญาตตัด โอเคครับ มาแล้วนะ มันจะมีข้อผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีปุ่มเพิ่มมา และถ้าเกิดห้ามกดปุ่มบนนะครับ ให้กดปุ่มข้างล่างของปุ่มบนนะครับ นี่ครับไปดู เดี๋ยว นี่ครับ เป็นของจริงครับ เอาไม่เป็นไรครับ เห็น ให้กดตรงนี้แทนแล้วมันก็จะออก เตอะ ผมรีบเอามารีวิวแล้วเนี่ย นี่ครับแล้วก็จะมี เนื้อของไอ้เจ้า อะไรเนี่ยครับ แล้วก็จะมีไอ้พวกนี้เพิ่มขึ้นมานะ นี่ครับบล็อก นี่ครับหัวมังกร ส่วนนี้ ที่เคยเห็นในคอมกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาลองวางไอ้บล็อกนี้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวมันอยู่ไหนนะ หาไม่เจอแล้วเด้อ เออใช่อยู่ฝั่งนี้เออ นี่นะ นี่ ครับ เห็นไหมครับ เหมือนของในโลกมังกรเด๊ะเลยแล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็เป็นแค่อย่างนี้ใช่ไหม นี่ครับ นี่แล้วผมจะสอนทำหัวมังกรเลย นี่ครับดูอย่างนี้มันขยับไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ นี่ครับ ของจริงครับของจริง โอเค โอเคครับวันนี้ผมก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ ให้ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ